ได้ยินไหมพี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา ทำเพียกเรียกหา ตั้งตานับเวลา
อย่างนี้คือเสียงของปูน้อยนะคะ
รอคอย คอยเช้าคอยเย็น
นักร้องปูน้อยค่ะปูดำค่ะ
ไม่เห็นสักหน่อย
แต่แบบวันเมืองเด้
ปีเคลื่อนเดือนคอย
ข้าไปเฮ็ดเวียกว่าแม่มันคือสำราญแท้มันสิว่าอยู่
นัดเอ้ยมาลอยลักเอ้ยมาลอยแลมไกล
บักวันเดือนไม่เด้อคลิปีนี้เด้อ
อ กเมื่อไรรักจะกลืนลืนลม
ปอบป้าเฮียนว่าเมียหลายทั้งไห้ทั้งหัวว่าเฮ็ดเวียกแท้ๆมันร้องเพลงอยู่
ตะแบกบานแล้วล่วง สี
บักตะวันเอ้ยเมียมึงวันเอ้ย
ม่วง ที่พี่ชื่นชม
สนุกกระดอกกระเดี่ย
รีกลิ่งและงมพี่ปล่อยให้ยวนตม คนเดียว ลวงเอ้ยลวงทอง
ว่าแม่นตมย้อนกินเหล้าหลาย
ต้องรอ คน
ก็เลย กบแตกสดๆเลยพี่น้อง ฮาด น้ำตาไม่ใช่ย้วนหงนาอยู่พอสูบออกก่อน <laughs>
บอกคือเนาะ
พ่อใหญ่เตี้ยสูบออกก่อน <laughs> เออสูบน้ำออก <laughs> เออบักหอย หอยหยังนี่
หอยสลีปจะนอนอ้วนหอยหน้าหอยอย่างนี้ล่ะ
ผมไปขายแม่เจ๊ยวน
เขาก็ง้อมไปขายก่อนขายเจ้าล่ะ
ว่า หอยบ้านเพิ่นก็อ้วนดี
แม่นเบิ่งในเบิ่งอันนั้นมันรถเบิ่งฝาโลด
หอมแป๊บเดียวพี่น้อง หอมหอยไปกินกับตำบักหุ่งป้าดมันมากินมันตัวเนี่ย
น่ะเอเดอยู่เหรอ มาเอเดอยู่น่ะ
อันนี้พ่อไว้คือว่ากะว่าให้มันมากินอันนี้มันบ่
เออมันมากิน พุ่นน่ะ อ้วนพร้อมหอยน่ะ
โอ้ยพี่น้อง
นี่เบิ่งสิเลยเบิ่งตัวหอยนี่
ป้าดบักหอยคืออ้วนเบิ่งฝามันโลดเนาะฝาละไงมันเนี่ย
แม่นนี่
หอมแป๊บเดียวก็ได้พอต้มแล้วตัว เนาะ
เอ้ย
โอ้น้ำขอบข้างนี่ก็แม่นเบิดเด้นี่เนาะ มันมากินดีๆตัวนี้ มันบ่เกาะ
เฮ้ยเอา
มันบ่เกาะคือหอยจูบเลย
อย่าเผา มันท่านเห็นเน่า
โอ้ยหอย กบกระลายเนาะ
พวกน้อยก็หลาย
แตกสดๆแต่ว่าเฮ็ดจังไดล่ะสิเอามันได้กบ
ฝนตกพอแล้วเนี่ย
บักหอยเพิ่นอ้วนดีเนาะ
โอ้ยอ้วนตัวเบื้องหนามันโลดนี่
หน้ามันใหญ่ๆเนาะ
แม่หนามันเต็ม เดี๋ยวน้าใส่ก่อน
โอ้พี่พี่โอ้เต็มเลยพี่พี่พี่
ปลาก่อนก็บ่ขึ้นละปลาก่อนนั่น
โอ้มันจะโตอ้วนๆไป คักขนาด หลายอีหลีบักหอย เอามือกวาดไปใช้กะมีพูล่ะพูล่ะ
แม่นเบิดเลย หลายคักหลายแน่แม่นเบิด
พวกพี่น้อง โอ้มันหลายคักตัวนี้เนาะ
อ้วนพร้อมเนี่ยมันว่าหลายซ้ำมันหลาย
อ้วน พวกเป็นอยู่เป็นคู่เป็นคู่เลยพี่น้อง หลายอีหลี บักหอยหลายหลายเนาะ มาลาขี้นกขมขม เอายอดไปกินหยังใส่อ้อม พุ่นพุ่นบักหอยกำลังขึ้นหัวเต็มเลยสูบน้ำออกอะ เว้ยดำเต็มเลย หอยหลายหลายพอโอ้เอาสอบมาใส่เอาพี่น้องเลย หลายหลาย บักหอยบ้านมะยางนี่หลายหลาย
อ้ายบ่เมาคือสิบ่โทรมากินเหล้าแล้วจางโทรหา อ่านให้มาเป็นเพื่อนกแก้เหงา
โอ้โอ้
บ่มีดีเจ คือสิบ่คิดฮอดเฮา ฮักน้องก็เมื่อตอนเมา เอิ้นมานั่งเฝ้า เอาอกเอาใจ บัดยามบ่
พักจาก
หอยกำลัง
เมา
ดำนาพี่น้องมาสอนปลาขอน
ไป ว่าปลามันยังอยู่มันตัวน้อยมันยับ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 เห็นบ่นี่
ได้บ่ล่ะแม่ตุ้ย
เป็นขี้ตมมันเลยเขาต้องหน่อย ที่ขอดมันซื้อนี่เดี๋ยวมาแรงมันมากินอีกมันก็ได้อยู่
โอ้ปลาพี่น้อง ปลาเข็งสันบ่แม่ตุ้ยปลาเข็งน้อยเอาไปหมกพี่น้อง
เป็นหน่อย ปลาเข็งค่ะ
ได้พอหมกละ
โอ้ยได้พอ
หลายหมกอยู่นะ
สองหมกตัว
แม่น
ไปกำลังดีเลยหมกกำลังดีกระดูกอ่อน ต้องมีละมกแสบ
แม่นอยู่
ตัวใหญ่มันแข็ง
มันใหญ่มันกลางมันเก็ด
เห็นบ่จ้ะ คือมันสูบน้ำออกให้มันบกเอาไว้ได้เด้เนี่ยตัวน้อย ว่าส่วนเอาได้นิดนึงเห็นมันบ่อนยิบยับยิบยับ
นั่นทั้งหลายเต้นเต็มเลย
บ่อนยับยับยับสุดเสียดายนะให้มันอยู่เลยปลาคอหน่อยเออปลาคอหน่อยของนี่
มองสูบนะ มองสูบนะลายแม่ตุ้ยถ้าไปซ่อนเอาโลด
อืม
สวยเสียสุดเห็นบ่
มองสูบนะลายกำลังบ่อนเต็มแล้ว
ย่าตาก็เอา
นั่นล่ะย่าเอาไว้ถ่ายมาหมกสุกูกิน
จ้า มกกินชิคนนี่ละปูกินสองโตก็อิ่มหรอกปู กินหลายยังคนขี้ขาน <laughs> โทรศัพท์มาเศร้าแต่ว่าดีหลายส่วนมาบ่มาเป็นห่วงคือบ่ พ่อยัง
ใครละโทร
ท่าน ปูเพิ่นนั่นแหละ
โอ้
งาปูโทรมากินข้าวละบ่กินข้าวละบ่
แล้วโทรมาเนี่ย
แม่นเจ๊ก็เลยแข่งว่า เจ๊ส่วนมาบ่มา กินหอดแห้งเนาะส่วนหมู่เฒ่าอยู่หลายๆคนเนาะเขาเจ้าก็หัวขวน
คิดฮอดแฮงเนาะจังโทรหาปัน
เราเรียน มาโซ่จ้ะ มาเข้ามายามมาหยอก
มาเด้อเจ๊เจ๊ยวนหอยเต็มเลย
การขายไม่หอดไม่คำ
รู้บักหอยตายบ่ซุ่มหงายเต็มอยู่เนี่ย
เออมันหงายตายแล้ว
โอ้
นี่น้ำปลาผักบุ้งแห้งหลาย
อือหือ้
โอ
สูบน้ำลงเลยโอ้ยเต็มพี่น้องเลย
คือออกกับตามมันเกิน แต่เขาแก่แล้วมันกินไม่ได้ดอก เอาออกเพราะมันเบา ตายเลยพวก
แม่หมอลูกโตวันมา
หอยหอยหอย บ่ทันจบอีกบ่
ตาย จัก
หอยจุ ฮะ
ดีใจ
มันดีใจว่าหยัง
น้องสาวมานำหาวคัก
อ๋อ มาหนูมานำ
เออ
เป็กอีกบ่ให้อีกบ่ ร้องเพลงไปน้ำกับอินไปน้ำ
เหลือ เครื่องนี้พ่อใหญ่กับเครื่องขวดพ่อใหญ่กับขวดน้อยให้อีก ไม่บ่
โอ้ยหอยคือหลายแท้เนี่ยโอ้ยสะอ่อน
อ่อนกว่า มันคือว่า
เอากระสอบมาใส่เอาซะเนี่ยเนาะ
ก็อยากมาดิ คือพ่อหอยนั่นคือก็อยากมา
แต่แม่นเพิ่นหลายนี่บอกหอยบ้านเพิ่นสะอ่อนนี่เนาะ
คือขอบจากเขาให้เล่าน้ำ ข้อหน่อยตัวนี้ ใช่ล่ะ ว่าแม่น นี่ปลาคอหน่อยพ่อหลังเขียวๆนี่ ปลาคู่คอกหลายที่อยู่ให้นี่ปลาคอหน่อยอีกเลยนี่ เห็นบ่
หอยหลายอีหลีพี่น้องกากซากเลยเนี่ยดำๆนี่คือบักหอยเบิดซะเด้จ้ะเนี่ย
เซ็ตละสู อ๋อ
โอ้ยหลายหลายบักหอย
หลายหลายเอาลงไป
เก็บไปขายเนี่ยแม่ตุ้ย
ยังไงเยี่ยนขาย
ต้มไหมเขาไปต้มเฮ็ดน้ำจิ้มไหมขายไหม
บ่ขาย เออ
ได้หลายเติบด้วยเนี่ย ใส่ถุงแล้วก็เขาก็เอาอันไม้คัดนะเนาะไม้จิ้มลูกชิ้นคัดนั่นเขาเฮ็ดอ่ะ
เออ เนี่ยเป็นหยัง
เฮ็ดไปเฮ็ดไปเมื่อแลงหนึ่งไปขายแท้ละ
ตะกี้มันไม่คุยยังอัน ครั้งครึ่งหนึ่งหันเขียวคนตั้ง จังบ่หัด
จังอันนั้นดีเนาะจังบ่ดำ
มืออื่นพอดีแต่น้ำใสๆไว้มืออื่นพอดี นี่มันจะหัดโผดมันจะบ่ดี แม่โอ้ตาย
สะอ่อนเนาะ
แต่รีตนเฮาสอนอยู่นี่ตนพ่อใหญ่ กินเขาแล้วเหมือนอีหลี
<laughs>
โอ้ยนี่หน่อย
เอาบ่มีแฮงมาเฮ็ด มื้อนี้เซาสะอ่อนบักหอยนะจิเจ้อะ
มันก็มีสอบหนึ่งเสืออีหล่ะ
<laughs> อันเฮ็ดจังไดเอาเมื่อวานน่ะ
บ่ทันเฮ็ดเป็นหยังบ่ทันเขา
บ่สูบมันก็ขึ้นติ
เขาลงหั่นล่ะ
เอ้าขอคู่แม่ตุ้ย ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิสะอ่อนนำเฮาอยู่ดอกหม้องมันบ่มีมันก็บ่มีบ่ได้กิน
บ่เลย ที่บ้านเฮาบ่มีเด้
นั่น เนี่ยเต่าน้อยพี่น้อง จุดากมันดูมันยางบ่ต้องหันก็ยางเก่งแท้ เต่าน้อยน่ารักจังเลย
นั่นแหละมัน
ปล่อยมันลงบ่ ผัว มองเดียวเลยเลยพี่น้อง
ไอ้เฮ้ย ไล่ ไล่
หอยหลายหลายพี่น้องเก็บจนว่าเมื่อยจนว่าโอ้ยพอถอบ่ปวดเอว <laughs> ย้ำใดสิเบิดบักหอย ต้มเอา ดำนาแล้วก็พักเที่ยงกินข้าวสันตัวบัดนี้พี่น้องเนาะ
เก็บผัก
สะออนมากอันนี้มีหน่วยสุกบ่นี่
เก็บผักแล้วจ้าผักกระเสกไปกินกับตับบักฮุงได้จ้าเบิ่งหมาก
มากกระทกลกมากกระทกลก
โลกก็มีหน่วย
มากระทกโลกกับมีจ้า
แม่นมันบักสวรสเรากำลังขึ้นข้างนะเขาสิให้เด้อ
บ่อึดดอกเอาซ้ำนี่ล่ะน้อยเดียว น้อยน่ะตัว
แล้วโน่เป็นหยังมันเป็นหน่วยแล้ว
สะออนแต่บักกระทกลกนี่แล้วบ่มีหน่วยสุกบ่
เอ้ยมากองอันนี้
เอาว่าได้เจ๊แห้งๆจะมาเบิ่งขนาดนี้
จักงานได้แล้ว
นี่เอาหนึ่งกับเหลือจิตแล้ว
บักกระทกลกไหม
มาแล้วขอเสียไป
พูดดกคักดกเนี่ยพูด
บอกซะใส่ตำหูนี่ล่ะ
ป้าพี่น้องบักกระทกลกพูดอุ้ยพี่มันกำลังขึ้นนี่ นี่
นี่เดี๋ยวหน่วยมันสุก
หน่วยสุกมีบ่จ้ะเอ้ามันหล่นน่ะ
ฆ่ากันตายซะ
คือในมันท่าหักก็ได้ตัว
โอ้ยไม่ออดบักกระถินไหม
โอ้นี่
อันใดก็บ่อึดกินอึดอยากเนาะอยู่นี่เนาะบ้านบักยางนี่เนาะแนวกินบ่อึดเนาะ
เรียบร้อยแล้วจ้ะพอแล้ว
สวนในบ้าวนี่ล่ะ
อุดมสมบูรณ์เด้อพี่น้อง
จนแม่ยายยวนอยากเอารถมาใส่เอาพุ่น <laughs> มันหลายหลาย
โอ้ยคุณอ่ะ แม่นอีหลีเด้อนี่
เอาออกมาก็ได้ขาย มัดขายมัดขายรถ กินกับตำบักหุ่งน่ะ มัดมัดละ5 บาท 10 บาทไปรถ เพิ่นไปปอกกินเอง
ถ้าเกษตรหน่อยเขาย่างดีนะเด้อ
แม่น
มันมีเวียงเขาไปปอกซากกับตำเรียบร้อยไป
ตำบักหุ่งกินเที่ยงพี่น้อง <laughs> กับแกงหน่อไม้จ้ะ
เอาโล
คน
เดี๋ยวแกบอกจะเขา มาอีแม่บอก เอาไปเทใส่อ่างให้ลูกเต็มอยู่
แม่น่ะตัวบ่ตัวน้อยๆลูกสิเลือกมาไว้ให้ยา
เอาไปปล่อยนาต่อ
หมอลำวีระโสดแม่ปันสุขแสงแล้วบ่รู้จักเขาจะเอาหอยมาขายให้โล50 บาทว่าบักหอยปัง ปล่อยใส่หน้า2 กิโลจ้างคนเก็บมึงเงิน2,000เลยแล้วว่าหอยเสรี
เขาตัวว่าบอกอัน
โอ้ย
หอยปัง
นายว่า บ่จักหอยหลายจังซั่นล่ะ
หอยดำก็มี
ปูน้อยก็มีปูน้อยหอยน้อยหอย
คนดำก็มีเด้
ทำก็มี
จอยหอยดำ
กระถินก็หลายหลายพี่น้องเอ้ยเด็ดกินกับตำบักหุ่งเนาะ
เก็บไปขายเก็บไปกินเก็บไปกินกับคน เก็บบ่มี
ของกินกับตำบักหุ่งแซ่บเนาะ
ตำบักหุ่ง
พอเรากำลังจักตอกไปมัดกา
เขียนจักตอก
จักตอก จักตอกไปขายบ่พอ
เขาสั่งว่าจักตอกให้แน่ มากะ
ต้มบักหอยน้ำพี่น้อง ใส่เกียร์ โคตรเกียร์ละบาดเนี่ย
ตอนไปแดกงามๆในกินเบิ่งแนวป้าง
ไอ้เตี้ยบอกน้ำในเรื่องนี้มันตัวน้อยอันน้อยน้อยอะไรเนาะอันเครื่องโลกแบบแต่สร้างห้องเลย
มากินข้าวป้าบ้านบักยางพี่น้อง
เอาไปถ้าใส่แกงเอาไปแล้วก็กิน
ย่านบ่กล้าตำเผ็ดแห้งย่านผู้เฒ่าเพิ่นกินน้ำบ่ได้ เค็มแล้วบ่จัก
บ่ใส่น้ำปลาแดกนี่บ่
บักนาวเพิ่นแซ่บ
งานถ้าอยู่ทำไมเรียกตัวเราต้องอำไปบ้านซะมัน โจกก็ใหญ่บ่โจกเนี่ย
ลงพี่น้อง ตำบักหุ่งข่อยตำแซ่บอยู่แล้วบ่มีผิดพลาด พี่น้องตำบักหุ่งถาดใหญ่ๆจ้ะ มามาพี่น้องกินข้าวอีกรอบนึง
เน่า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 
แกงหน่อไม้ใส่บักบวบ
เน่าดีเนี่ย
ตำบักหุ่งแซ่บๆพี่น้องต้มหอยพร้อม
เออลืมปาดบักแตงเนี่ย
โอ้ยลืมต้มไก่มายาก่อนไปดู
หมกปลาดุกโอ้แต่แซ่บหลายพุ่น
บอกนี่ ใช่ไหม พอ พ่อใหญ่พี่น้องมากินข้าว
พ่อเอามาแม่พ่อ
ว่า
ทีมงานนักมวนเฮา
โอ้เต็มแล้ว
นี่สวยยังไง
เอาหมกแม่เอาหมกไปแกะ แกแล้วแม่แกแล้ว
แกอีกตัว
ลำหมกนู่น
กินเหรอ
เทละ
นี่นั่นละแซ่บ มามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันจ้า เที่ยงแซ่บๆพี่น้องตำบักหุ่งก็มีต้มไก่ก็มี
นะ
เสียงน้ำไม่ก็มี
ต้มไก่ใส่ซาก็มี
ตั้งกล้องขึ้นเอิ้นได้พี่น้องกินข้าวคว้าให้กินแน่ล่ะ เพราะว่ากูจ้อยหมด
ซื้อกินเอา
เพราะว่ากูจ้อยหมดแล้วว่าซั่นนี่ตลก เอิ้นแต่พี่น้องกินข้าวพี่น้องกินข้าวบ่กูบ่ให้กินไม่ยาว
เมียนความไม่เสือ
ตั้งเอาได้พอเป็นตลกเอานี่ล่ะตักเอา
ก่อนกับ บ้านบ่ได้กินข้าว เอาไว้ใจเจลา
ใจ
เอาไว้เถอะแม่
อันละ
มือยาวอยู่ดอกจ้ะ
ใจหรอก เอาหรอก
แม่อยู่นี่บ่มีแต่แก่หรอกแม่ ล้วนๆพี่น้องพวกนี้
แขกอยู่ราชภัฏ แขกที่ตลาด
แขกปล่อยมันเต็มเลย
มากินยังบัดนี้ เอาไปหาลาบกันนะต้มไก่ทางใดล่ะ
เออยายก็กินมัน
ไปทางไหน
แกงน้ำไม่บ่เบิดตักเมื่อกินตลาดเลยเนาะ
มา มากว้างนั่ง แม่บ่
เอาต้มไก่ถึงบัด
ไปฝากคนละคนเนี่ยเสียงหมุน
โทรไปทางไหนเอิ้นไม่กินข้าวกันนะเจ้าเพิ่น
ไป
ก็แม่โอ๋
เอาจานมาอีกจานเปล่ามา
จานไม่โอ้โห
ไอ้เจ้าบอกคืออะไรมาใหม่ครับนี่
โอ้ของยักษ์ว่าอยู่ที่บ่มากว้างเต็ม
กินเขาเย็นได้ไง
ของย่าเลย
นี่บ้าน
ไปทางบ้าน
นี่
มาเอาอีกข้าว
เข้า
เอาพ่อม่วงพ่อม่วงกันเลย
คือก้อน
ห้างหมดแดง ห้างหมดแดงห้างหมดแดงแตกเนี่ย
จากเด็กมันจังลง มันจังเบาคล่อง
เสียงน้ำใหม่ก็มีน้ำ น้ำบ่มีเนาะ
เป็นแจงมาใหม่ได้จังไดบุญ
บ่เอาอีพ่อตาบ่เอา
พอตาคือกินลังเกียว
เอาไปขึ้นไป เอาแม่เอาไป
เห็นว่ามักก็จะเอาคักเอาเนี่ยเนาะ
ตามคิวเนาะ
มาแม่ยาย
เดี๋ยวมาบ่เห็นเนาะ
เออบ่เห็นเนาะอมทาง
เดี๋ยวมาบ่เห็นเนาะ
พ่อบ่เห็นแล้วบ่ลืมเห็นอยู่แล้ววันที่แรกแรก
แล้วมาไม่อุ่น บ้านอูเปา
ระวังนั่น
จ่อง
แม่ อยู่บ้านก็ตื่นเนาะตอดเก่าอยู่เมื่อก่อน
มันป่องมันจ่อง
เลือด เจ้าแซ่บจริงเรา
ต้องทำเลยยักก่อน300 400
เนี่ย
ไก่ของ
บ้านบ่
มันมีหยัง
เขายังกินไม่หมดแล้ว
หลายแล้ว
บาทที่ฟาโล
หลายเมนูแล้ว
เคี้ยวอะไรสุก
โอ้
เคี้ยวหนอกินได้
มันว่าซียองใส่บักนาวเลยขั้นเกลือ
ทุบ ทุบทุบละล่างได้บักนาวหรอกมาคุยครับอันนี้แซ่บ เนี่ยพ่ออะไรสอนไล่พวกเลยกลับ
กันแถวดีเลย
แม่เอ้ยลูกกินนี่ดีคือจังคนมักย่องเนี่ยแม่คือจังผีหลอกผมไม่พ่อเขาสั่ง นี่ กินกับแตงโมลูกโตๆหวาน
เสียงขึ้นไปนะโอ้
โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ๆบ่ได้นี่เนาะ
เริ่มเป็นแหบมหาเสน่ห์แล้ว
สู้ค่ะสู้
เอาไปมาญาตุยสุดยอด
พี่น้องเมื่อแล้วเมื่อแล้วทีมงานเขา ไปสันไปสิอยู่นี่ดอก ไป เมื่อแล้วกินข้าวแซ่บหลายบ้านบักยาง มาซอยเพิ่นหรือว่ามาขนเอาบุเนี่ย บักหอยก็ได้รถกระบะหนึงพุ่น
หาง่ายเด้อเตรียมไก่ไว้จัก3 ตัว
บ่เอาไว้ให้เราไปขายที่เจ๊กวาง
นี่คือว่าปอกมาเนี่ย
พ่อก่อนเอาบ่เหลือพ่อก่อนเอาตัวหน่อย เออเอาบ่มาที่นี่เอาแต่ตามา บ่เอาไว้ให้เราไปขายที่เจ๊กวาง
นี่คือว่าปอกมาเนี่ย
พ่อก่อนเอาบ่เหลือพ่อก่อนเอาตัวหน่อย บ่พอแล้วพอแล้วบ่จะเป้าอันนี้ป่าหญ้าข่อยอย่าลืมมาลงให้เราด้วยนี่ ข่อยบ่ได้แก่ไปขายเด้ โอ้ยข่อยกับไอ้พังน้ำกันหรอกแกมันจะได้กินกันแหละ เอาให้ได้กว้างอันนี้ป่าหญ้า ไอ้ข่อย เอาคนหัวไปหรอก
โอ้ย
เผลอมาได้เด้นี่ เขากำลังเผลอมาได้